สวัสดีครับ ผมเอ็มจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้จะมานำเสนอpower mixer นะครับผมของ Wharfedale รุ่นนี้นะครับสะดวกพกพาง่าย น้ำหนักเบานะครับผมตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายฟังก์ชันกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง ตัวนี้เป็น power mix นะครับ จะเป็น6ไมค์1สเตอร์Connect ช่อง Connect จะเป็น XLR นะครับ 3 ขา มีทั้ง balance และก็ unbalance นะครับผม ทุกช่อง 6 ช่องนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็น line stereo นะครับผม เป็น phone หรือ RCA ก็ได้ จะมี EQ ในตัวแต่ละช่อง 3 band นะครับผม จะมีแหลม มีกลาง มีเบสนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกในตัวตัวนี้ เอฟเฟกได้ถึง16 ช่องนะครับ
เพื่อนไอ้ปันมาแล้วปัน
16 ตัวเลือก
ขี่จักรยานมาหา
แล้วแต่ความถนัดนะครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ กดบายพาสไปเลย แล้วก็ตัวนี้มี phantom ในตัวนะครับ สามารถใช้กับไมค์คอนเดนเซอร์ได้ แล้วก็มี Line Out Line Out นี่ครับ Record ได้ Line Out ได้นะครับ มีมอนตรงนี้จะเป็นโหมดนะครับให้เลือก 2 โหมด จะเป็นโหมด A โหมด A ก็คือปรับEQ นะครับ มี EQ นอกให้เป็น 7 band โหมด A ก็คือจะมี EQ ปรับซ้ายปรับขวานะครับผม โหมด B โหมด B จะเป็นรวมปรับแค่ด้านเดียว แล้วก็สามารถออก line mon นี้ได้ด้วยนะครับ กระทัดรัด ตัวนี้สเปคนะครับผม
บาทผิดนะ
150 วัตต์คูณ 2 นะครับ ใช้กับลำโพงประมาณไม่เกิน 10 นิ้วในบ้านปาร์ตี้เล็กๆ ได้สบายมากนะครับผม นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับตัวนี้ เป็นแบรนด์จากอังกฤษนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ หรือจะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ ช่อง YouTube SATHIT SURAT Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ